หมดหลอด ไก่จัด สายคือวิ่งเข้าป่า แม่นโดนดิบ่พี่น้อง คือแล่นเข้าป่าเสือได้สายอ่ะ อู้โดน โดนเฉย อ้าว โหเกือบหมดหลอดเลยครับเมื่อกี้ โดนเฉยเลย <laughs> ดอกเมื่อกี้นี้เกือบหมดหลอด ลอยซ้ายด้วยโอ้โหสุดยอดไงล่ะ โอ้โหเกือบโดน